ทุกคนคะวันนี้เรามา Detox ลำไส้กันดีกว่านะคะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆค่ะ สามารถทำดื่มได้ทุกวัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ ใช้งบแค่ไม่เกิน ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมติดตามช่องภูพิกเมืองหละปูนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างเองนะคะ ก็จะมีโซดาค่ะ จากนั้นก็จะเป็นยาคูนะคะ เราจะใช้หนึ่งขวดนี้เลยค่ะ อัตราส่วนนะคะก็เราใช้หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ เราก็เทโซดาใส่ในขวดยาคูแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เทผสมกับยาคูที่เราเทใส่แก้วไว้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้จะช่วยให้ลำไส้ขยับเคลื่อนตัวได้มากขึ้นเพื่อช่วยย่อยอาหารนะคะ ลดอาการท้องผูกและท้องเสียเพราะว่ารักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ